ถ้างั้น
ได้ เชิญน้องนัดก่อนเลยคนแรก ยังไง ยังไง
แหม
เห็นไหม
สวัสดีครับพี่ชี
ฉันต้องเชิญเธอก่อน ฉันต้องเชิญเธอก่อน แล้วฉันก็ค่อยเจอทุกคน
จริงพอแบบสมมุติถ้านัดมาจอยเป็นคนที่สามที่สี่ไม่ได้ตลอดเลยพี่ชีแต่พอเป็นแบบคนที่สองอะได้แล้วคนอื่นมาแจมได้
งงไหม อ่ะ
น้องเหนือ
คุณฉันหาย
ไหนพี่นัทอยู่ไหนครับพี่นัท
ฉัน เออเอาฉัน
เขา
ฉัน
พี่นัทบอกว่าขอเวลาไปตั้งสติแป๊บนึง
สวัสดีครับพี่กรณ์ ตื่นเต้นไหมครับคุณ
ยังไงทุกคน
คุณมัน
คุณนัทคุณนัทคุณนัท
จะ on air แล้ว
เต้นครับ
น้องเหนือ
ครับ ครับ
น้องเหนือ น้องเหนือ วันนี้ส่ง ส่งแบบ ส่งไม้ต่อให้พี่มันหน่อยเร็ว
มันยังไงสิ
ใช่ก็ นี่ไงหลังจากเรื่องน้องเหนือ on ไปแล้ว อี พี สาม อี พี สี่ ก็ขอบคุณทุกคนที่ชอบซีรีส์พวกเรานะครับตอนนี้น้องเหนือก็ได้เข้ามาอยู่ในไลฟ์นี้มาส่งไม้ต่อให้
อืม
น้องมันคนสวยรับไม้ต่อไป อี พีห้ามาแล้ว
งงวะ
งงปะ
เดี๋ยวให้ทุกคนโหวตเดี๋ยวให้ทุกคนโหวตว่า น้องเหนือหรือน้องมันใครสวยกว่า
อ่า
อืม อืม ไม่เอาจริงๆไม่
ใครสวยกว่าไม่รู้แต่น้องเหนือรวยกว่าแน่นอน
เฮ้ย
เธอ เอาจริงๆปะไม่ต้องโหวต
พูดดีเดี๋ยวน้องเหนือซื้อขนมไม่กิน ครับ
ซื้อหนมว่ะ ซื้อหนมว่ะ ซื้อขนมว่ะ งง
หลอกเราได้ขนมปะ
งงมาก
อ่ามาแล้วได้ฉันสู้ด้วย ฟิลเตอร์เนี่ย
น้องเหนือมาสิ
โอ้พอดีน้องเหนือไม่ค่อย save filter ที่มันแกล้งตัวเองอะครับ
เอาจริงๆ ถ้าเราเป็นคนหน้าตาดีเราก็ไม่ต้องกลัวไหม
ไม่กลัวอ่ะเดี๋ยวฟิลเตอร์ผมถ้าหลุดโลกก็คือหลุดไปเลยอะ
เด็กอัสสัม คือทุกคนมีฟิลเตอร์เด็กอัสสัมเหรอ
ยังไง
หลุดไปเลย
เธอคุณนัดไปไหนเราก็ไม่รู้หายไปเลย
ไหนพี่นัทไปไหนครับนี่แบบมาไลฟ์อยากคุยกับพี่นัทได้ด้วยพี่
เขาบอกว่าสงบสติอารมณ์ ผมหาฟิลเตอร์
เธอ
ตาม
ชื่อตัวเอง
พี่นัทไอจีชื่ออะไรอ่ะ
TikTok พี่เขาอยู่
นัท N U D N U T ปะ
อืม
นัทเดอร์ป่ะตะเกีย
อืม
น่าจะใช่ครับ
N U อ่า ฉันเชิญแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวฉันกำลังส่งไปหาพี่นัทแล้วก็ให้พี่นัทคุยกับน้องนัทนิดนึง เป็นนัทกับนัท
นัดกับนัด
ได้ครับแปดคุยกัน
เข้าได้ไหมคุณนัทเดอร์
คอมเวอร์
เดี๋ยวบอกนะพี่นัทเป็นแบบผมอะ
พี่นัทไม่ได้อัปเดตหรอ
ไม่แต่ผมก็อัปเดตแล้วนะครับพี่ชีแต่มันไม่ได้อะ
คุณนัทไม่รับอ่ะ มีแต่คนชอบฟิลเตอร์ฉันเห็นปะ คือมันแบบดูหน้าธรรมชาติปะ
ฟิลเตอร์ช็อต
มันเลิศ
ยังไง เธอคือฉันขอบอกเลยว่าวันนี้ทุกคนที่ดูอยู่ ทุกคนเตรียมกำมือให้แน่น แล้วก็เตรียมทุบก่อน
ผู้กำกับ
ซื้อบัตรทุบหลัง
คุผู้กำกับได้เลย
ซื้อบัตรทุบหลังไปเลย
นี่พี่พี่นัทบอกขึ้นไม่ได้
ซื้อบัตร
เป็นแบบผมแน่นอน
ทำไมอ่ะ
<laughs>
ทำไมอ่ะ
ไงดีหรือให้นัทให้นัทลงไหมแล้วให้พี่นัทมาไลฟ์
ทำไมอ่ะ <laughs> กูงงมากคือทุกคนอย่าเพิ่งงง
ไม่เอาตะกี้คุณนัทก็เข้ามาคนที่สอง
เออ เดี๋ยวฉันเชิญนัดเรออีกทีหนึ่ง ยังไงนะ ทำไมถึงทุกคนเข้าไม่ได้ แล้วเอาจริงๆนะ ประเด็นคือ
ปัญหาเดียวกับนัทเลยอะ
ประเด็นอยู่ที่ว่าวันนี้นัดไลฟ์คือกังกร แต่น้องกังยังไม่เข้า งงมาก ฉันงงมาก
งงมาก
ฉันงงม
งง
ยัง
าก
มากแม
ไงดีแม่
่
เธอพอแบบ พอแบบช่วงนี้ทุกคนก็ต้องกักตัวกันไว้นะคะ บอกทุกคนเลยให้กำลังใจทุกคนหน่อยทั้งสองหนุ่มเลย บอกว่าแบบยังไงบ้างอะไรอย่างนี้เราก็แบบเดี๋ยวเราจะได้เจอกันเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้เนาะ
ครับผม
ครับ
อ่ะน้องเหนือน้องเหนือก่อนเลยครับ
ขอแบบ ขอพูดแบบ ขอพูดเป็น feel แบบ
กังบอกมาแล้ว
อ่ะ
ขอพูดเป็น feel แบบ น้องเหนือได้ไหม
เออโอ่งเขาลงแล้ววะ เอ้ย
ทุกคนก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ เพราะว่า ถ้าทุกคนป่วยอ่ะ ไม่มีใครดูแลนะ ได้เหรอแม่
เธอแต่วัน เธอแต่วันนี้น้องเหนือออกด้วยนะ
วันนี้เหรอ
ใช่
เอาวันนี้มีน้องเหนือเหรอ ทุก
วันนี้
อ๋อ
คนตื่นเต้นแล้ว
มีน้องเหนือ
มีสิมีสิ
โอ้ยทุกคนเดี๋ยวได้เจอน้องเหนืออีกแล้ววันนี้อุ้ย
แล้ว แล้วน้องมันกับน้องเหนือจะได้เจอหน้ากันนะวันเนี้ย
ใช่ เธอคุณกังไม่ยอมรับอ่ะ พี่นัทก็รับไม่ได้ไปแล้ว
ได้ไหมพี่กังเข้าได้ไหมครับ ไม่งั้นเดี๋ยวน้องเหนือจะพีชีพให้
กังไปไหนแล้วอ่ะ
น้องเหนือจะเกลเหรอ
พี่กังก็เข้าไม่ได้พี่นัทก็เข้าไม่ได้ เอาเป็นว่า เอฟ ซี นะครับพี่นัท มีคนส่งคลิปมาให้ดูแล้วชอบมากครับพี่
เออ
ดูแล้วก็ขำ
ชอบจริง
<laughs> ตอนดูแล้วก็ขำเองฮะ
เป็น reaction ที่แท้จริง
อืม
พี่วินคิดว่าน้องนัทกับกรใครร้ายกว่ากันคะ
<laughs> reaction ที่เลียวมาก
เออ ฉันว่า เอาน้องนัทกับกรเหรอ ถ้าเกิดสมมุติว่าชีวิตจริง ฉันว่านัทร้ายกว่า แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเอาในเรื่อง ฉันว่ากรร้ายกว่า เธอกังกังอยู่ไม่รับบ้า
เห็นไหมน้องเหนือ พี่นะในชีวิตจริงพี่เป็นคนเรียบร้อย
เธอมันร้ายเงียบ มัน <laughs> ลาเล่นพี่มันน่ารักครับ
โอ้ไม่ทันแล้วลูกไม่ทันแล้วตะกี้
น่ารักเหมือนน้องเหนือ <laughs>
กังเข้าได้ไหมลูก
พี่กังได้ไหมครับ เข้าได้ไหม พี่นัดด้วย
พี่นัทหายไปแล้ว
เชื่อไปแล้ว อาจจะไปเตรียมรอดูนะครับ สี่ทุ่มนะครับ ทางแอปพลิเคชัน เอ เอส Play นะครับทุกคน
Yeah เอส พี สี่ทุ่มครับ
วันนี้นะครับ Twitter Hashtag ydestiny อี พี
ฟ้า
เราจะเริ่มเล่นเล่นเทรนตอนกี่โมงนะครับ
เธอกัง เราจะเริ่มเล่นเทียนตอนสองเอ้ยสามทุ่มครึ่ง เธอคุณกังรับไม่เป็นอะทำไมอะ
คืองง <laughs> เขาไม่ถนัดเทคโนโลยีหรือเปล่าครับ
ก่อนเธอไปช่วยเขาหน่อยไหม แบบ
เก่งแกล้งเหรอเก่งแกล้งช่วย
แกล้งแกล้งหน่อยไหม
แกล้งช่วย
หรือว่าพี่
มันมันไม่ได้เลยเหรอ งง
พี่กังลองแบบ พี่กังลองส่งมาไหม
ที่กังกดที่มุมซ้ายบนที่มีแบบชื่ออะ แล้วมันจะมีให้เลื่อนลงมามีชื่อสามคน แล้วก็ด้านล่างสุดจะเขียนว่าเชิญคน ใช่ป่าวะ หรือว่าขอเข้าร่วม
อันนั้นเป็นของฉันหรือเปล่าฉันก็ไม่
เอาของเธอเหรอ
ฉันเชิญไปแล้วแต่เขาไม่รับ
เดี๋ยวจะต้องเชิญใหม่ หรือมันไม่ขึ้น ไหนลองพิมพ์มาสิ กันพงกันพงพิมพ์มาหน่อย
เออ
ได้ไหมครับ
เร็ว
กรังจ๋า
หรือว่าฉันจะ โอเควันนี้ไม่ได้ไลฟ์หรอกเอาจริงๆหมดเวลาแล้ว
อืม จริง คือเรื่องจะมาแล้วแหละตอนเนี้ย
อืมจะต้องปั่นเทรนแล้วกังก็คือไม่มา
คือไม่ต้องพูดถึงซีรีส์แล้วตอนนี้ให้ไปดูอย่างเดียว
จริงก็คือให้ไปดูแต่ตอนนี้กำลังนี่จ้ะกำลังตรวจเทปนี่จ้ะ
ยังไงจ๊ะ เทปไหนจ๊ะ
ฉัน spoil ปะฉัน spoil ปะเดี๋ยวฉันจะขอ spoil
อู้
เฮ้ย
แล้วฟิลเตอร์คือแกงไม่ไหว
เฮ้ย ฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์ปุ๊บปังเลย
เธอเธอจะกด
แกงปะ
play เหรอ เธอกด play หรือเปล่า อ่า
โอ้ อันนี้คือที่ที่พี่ชีบอกจะ on ได้ไหมใช่ไหมครับ
แซ่บ
เออ
อันนี้ อันนี้ อี พี วันไหนนะบอกได้หรือยังนะ
พี่นัท
ครับ ครับพี่ชี
เออ ทำไมฉันถึง ทำไมมันถึงเชิญไม่ได้พี่นัทพี่นัทต้องพีชีพ
ได้ น่าจะปัญหาเดียวกันถ้างั้น ไปแล้วนะครับทุกคนฝาก ydestiny อี พี ห้า ไว้ในใจทุกคนด้วยนะครับ
แล้ววันนี้จะเจอพี่นัทใน Twitter ไหม
เจออยู่แล้วครับ เพราะว่าน้องนัท
วันนี้พี่นัทจะอยู่ถึงกี่โมงครับ
รอ น้องนัทรอดู
Twitter
รายการของน้องมันอยู่ครับ จะสู้น้องเหนือ
ได้สิยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องนัทมากๆนะคะ
ขอบคุณนะครับ
บายบายเจ้า
ก็ขอบคุณ ขอบคุณพี่กรณ์ด้วย ขอบคุณทุกคนครับ เจอกันพี่นัทบ๊ายบายพี่ ขอบคุณที่เข้ามาครับ
ค่ะ
เออ
เฮ้ย
งงปะ
ก่อน
ฉันต้องอีก
หรือว่าจริงๆ หรือว่ากังจะเป็นเหมือนเธอ
หรือฉันต้อง หรือฉันต้องออกอีก
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวฉันกดออกก่อนก็ได้อ่ะ
อ่ะฉันขอรับกังก่อน เอาทุกคนคะฉันจะพูดเลยว่าวันนี้ ไม่ได้ไลฟ์หรอก ปัญหาเยอะมาก งง ก่อนรับได้ไหม กังรับได้ไหม กังกดรับได้ไหม กังโรค กัง กังต้องกดแล้วตอนนี้กังพง โอเคไม่มีใครรับดิฉันเลยคุณกัง เลย ฉันปวดหัว
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวออกไปก่อนอีกรอบนึงเผื่อมันจะรับได้
<laughs> ฉันจะร้องไห้ โอ้ my god อ่ะกัง ยังไง ยังไง
ได้แล้ว
เลยเราไม่มีเวลาพูดพร่ำทำเพลงอะไรทั้งนั้นเราเหลือเวลาแค่เจ็ดนาทีเหมือน ydestiny ที่จะมีเจ็ดคู่นะคะทุกคน
อุ้ย
วันนี้
บังเอิญไม่ไหว
เราจะ เราจะให้ทุกคนเนี่ยสวัสดีสวัสดีทักทายกันอย่าเพิ่งเลือกฟิลเตอร์ไม่ต้องช่างฟิลเตอร์มาไปก่อนตอนนี้เราต้องขายของค่ะคุณเราแนะนำตัวว่าคุณเป็นใครอะไรอย่างไรเร็ว
สวัสดีครับ ชื่อกรณ์นะครับผมรับบทเป็นมันนะครับ ในเรื่องของวันจันทร์ครับ ซึ่งจะ on air สี่ทุ่ม
สามารถดูพร้อมกันได้เลยนะคะสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนวันนี้นะคะทางเอ่อ
Yeah
YouTube
YouTube
เอ ไอ เอส Play อ่ะพี่กังมาเลยป่ะ
Yes
สวัสดีครับกังนะครับรับบทเป็นทีมนะครับ
อ่าโอเคคุณคือเราจะบอกเลยว่าทั้งสองคนเนี่ยก็คือยังไม่ได้เห็นเหมือนกันว่าสิ่งที่ตัวเองเล่นมาทั้งหมดเป็นอย่างไรวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะคุณกระชับเวลาค่ะกระชับเวลา
อยาก ใช่ใช่ ตื่น ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้น เพราะว่าขนาดแค่ดูรูปแบบเบื้องหลังอ่ะ ก็คือขนลุกแล้ว <laughs> มันเขินอ่ะ ดูตัวเองอ่ะ
คุณกังล่ะ
ตื่นเต้นมากเพราะไม่รู้ว่าเล่นออกมาแล้วจะเป็นยังไง
อ่า คุณพี่ค่ะ เราขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า เอ เอส Play เนี่ย สามารถดูได้ทุกเครือข่ายนะ ดูได้เลยนะ คุณเอาจริงๆ เป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่ดิฉันก็ตื่นเต้นมากๆเหมือนกัน
ยังไงครับ
ไม่รู้ทำไมคือมันแบบ
ไม่
คือจากหลายๆเสียงที่ทุกคนได้ดูมาก่อนหน้านี้ ทุกคนก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ากรคือนางเอกของ ydestiny คือต้องยกมงนี้ให้เขาเลย
ยังไงครับ เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่ามันคือที่สุดคุณ แล้วคุณรู้ไหมว่า
ว่า
คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ เราอ่ะ เราก็ใช้ทีม พี อาร์ เนอะ ทีม พี อาร์ ก็ต้องดูคลิปก่อนนู่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
ทีม พี อาร์ ก็พูดว่าแบบ เออ แบบชอบยายมันมาก แล้วก็แบบหลงรักพี่ทีมสุดฤทธิ์มากๆ คือเขาบอกว่าแบบ คือตอนแรกอ่ะ เขา เขา เขาดูใช่ไหม แล้วเขาก็รู้สึกว่า เอ้ย ตอนแรกผู้ชายพูดค้าอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะดูแบบกระเดิดกระเดิดหน่อยอะไรอย่างงี้ถูกไหม เสร็จปุ๊บ
ใช่ค่ะ
พอดูไปนานๆแล้วคือรู้สึกว่าแบบ <gasps> มันได้ มันได้ มันได้
มันได้
ได้ค่ะ
คือจริงๆอ่ะ
มันได้เลยแล้ว
ด้วยความที่พวกเราอ่ะเล่นเล่นจบมาประมาณเดือนสองเดือนแล้วใช่ไหมมันก็เหมือนมันห่างหายไปนานมากอ่ะมันก็เลยแบบพอวันเนี้ยมันก็ไม่รู้ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นไงมันก็ตื่นเต้นมากๆยังคุยกับไอ้กังอยู่เลยเมื่อเช้าว่าแบบจะยังไงนะมันจะยังไงนะ
เออ เธอ แล้วเอาจริงๆ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเนาะ แบบกังจะกล้าดูตัวเองหรือเปล่า
ไม่คือทุกคนถามหมดเลยว่าแบบจะดูไหมอะไรแบบก็คือแบบไม่กล้าดูตัวเองเล่น <laughs> กลัวกลัว
เธอมันดีมาก คือเอาจริงๆมันแบบ คือสำหรับเรา เรารู้สึกว่ามันเป็นการตัดต่อแบบเกาหลีนะ มันดูเกาหลีเลย
เกาสีเกาสีเกาใจ
มันดูแบบ มันดูแบบ แล้วเรารู้สึกจะรู้สึกว่าทุกคนจะแบบ เออ มันจะคือความแบบ ถ้าใครเสพอะไรเงี้ย ก็จะรู้สึกว่า อุ๊ย my god นี่คือ
มวนท้องไหม มวนท้องไหม
เฮ้ย นี่คือเมืองไทยใช่ไหม อะไรเงี้ย ทำไมน้องเล่นเกาหลีขนาดนั้น
คือตอนนั้น
ดูไม่ไหวแล้วเนี่ย
ก็ต้องก็ต้องชมเชยผู้กำกับจริงๆเพราะว่าแบบ
ไม่ไหวแหละ ยังไงไหนพูดสิ
เขาวาง เขาวางซีนไว้ได้แบบโอ้โหไม่ว่าจะฉากไหนฉากไหนหรือแม้แต่ blocking ต่างๆที่เขาเลือกให้มันช่างแบบที่สุดแล้วจริงๆครับเพราะฉะนั้นถ้าใครรู้สึกว่าดูแล้วเอ๊ะอยากทุบหลังน้องมันอย่าทุบที่น้องมันครับทุบที่ผู้กำกับได้เลยครับ
อ่ายังไง
ดู
คุณพี่ คุณพี่ เราเหลือเวลาสามนาที เราต้องแรปกันแล้ว เราอยากให้ทั้งสองคนเป็นธรรมเนียม เป็นธรรมเนียมนะ เราอยากให้ทั้งสองคนเนี่ย ให้กำลังใจกัน แล้วก็ขอบคุณความเป็น partner วิธีการง่ายมากค่ะ คุณ คุณทั้งสองคนเนี่ย จะหันหน้า หันหน้ามองกัน แล้วคุณก็พูดเออ
ผิดฝั่งผิดฝั่ง
ถูกแล้วเขาถูกแล้ว
ตรงนี้
เอ้าแต่ฉันฉันเอาอ่าอ่างั้นถ้าเขาอย่างนี้ฉันต้องฝั่งนี้เหรอ
ก็ต้องอย่างนี้เหรอ
ใช่ กลางขยับเข้าไปอีก อ่า พูดพูดพูดความในใจเร็วๆ
อ่าการพงก่อนครับ
โอเคครับก็เอ่อขอบคุณเอ่อคุณกรณ์นะครับที่เป็นเพื่อนแล้วก็เป็น partner ที่ทำงานที่ดีมากๆเพราะว่า แรกๆก็ทำงานแล้วแบบมีความกระตุกเอ้ยตะกุกตะกักกันนิดนึงแต่พอแบบเริ่มจูนกันติดเริ่มแบบเข้าใจกันเลยก็ทุกอย่างก็คือราบรื่นทุกซีนครับผม
ครับผม จริงๆก็ของผมผมคงบอกว่าจริงๆซีรีส์เรื่องนี้มันทำให้เหมือนเราเข้าใจอะไรกันมากขึ้น เพราะว่าแต่ก่อนมันเป็นแค่ใน part ที่แบบเพื่อนเราก็ใช้ชีวิตปกติไปวันๆอะไรเงี้ยแต่พอมันมี part การทำงานมาเราได้คุย part การทำงานมันก็มีเรื่องของการต้องพูดคุยจริงจังอะไรอย่างงี้กันมากขึ้นเราก็เลยเหมือนเราได้เข้าใจในมุมมองของอีกฝ่ายมากขึ้นจริงก็อยากขอบคุณที่ได้เป็น partner ในเรื่องนี้ด้วยกันครับ
ครับ
คือเอาอย่างนี้จะต้องพูดก่อนเลยว่าเอาจริงๆมันมีหลายๆคำถามแล้วก็หลายๆคนก็พูดกลับมาว่ากังกรเป็นเป็นเพื่อนกันจริงไหมอะไรเงี้ยซึ่งทุกครั้งที่มันเกิดคำถามเหล่านี้ คือฉันก็เกิดคำถามแบบนั้นกับทุกคนแต่ meaning ความหมายของฉันแตกต่างจากทุกคน เพราะว่าฉันหมายถึงว่านิสัยนิสัยเขาทั้งสองคนดูไม่น่าคบกันได้เลย
ก็คือ
ทุกอย่าง
คุณ คุณชีพูดทุกครั้งว่าแบบพวกมึงเป็นเพื่อนกันได้ยังไง
จริง คืองงแบบ คนหนึ่งเอาแต่ใจ คนหนึ่งก็ยอม คนหนึ่งก็ ลำใหญ่ คนหนึ่งก็รีบเร่งแบบ คือมันดูเป็นเพื่อนกันไม่ได้เลย แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ตกลงเป็นแฟนกันเลยในซี
เฮ้ย
ไม่ใช่จ้ะเพื่อนจ้ะเพื่อน
รีส์ ใน ydestiny ไงจ๊ะ
อ๋ออ้าว spoil เลยเหรอ
spoil เลย
spoil เลย
ต้องรออะไรสองตอนจะมาลุ้นอะไรยังไงอีกฮึ
เอ้ยบางเรื่องมัน
ไม่ต้องแล้ว
มันสมหวังทุกเรื่องหรือเปล่าแม่
ก็มีไม่สมหวังบ้าง ไม่ต้องพูดหรอกก็คือคู่วันศุกร์อะไรอย่างงี้ปะก็คือไม่ต้องสมหวังอะไรอย่างงี้ก็ก็ปล่อยมาแล้วสามคนมันจะสมหวังยังไงอ่ะแม่
เอ้า
ถูกไหม
เขาก็ยังเขาก็ยังทายๆกันอยู่เลยนะวันศุกร์ว่าจะยังไงนะ
อ่ะคำนี้ถ้าเกิดสมมติเคยดูไลฟ์นี้ก็แสดงว่าทุกคนต้องรู้ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าอยู่กับ Copy A ค่ะ
อันนี้จริง
ก็จริง
กังพง กังพงอาจจะไปคบใครก็ได้ ตอนนี้ล่าสุดนี่คลิปนี้แล้ว teaser วาย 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 บอกเลยว่าแบบคลั่งสนุกสนานมากมายมากมากแต่วันนี้คุณพี่
ต้องยังไง
มันถึงเวลาแล้ว มันถึงเวลาแล้วเราต้องไปเจอกันใน ฝากหน่อย
ทวิตเตอร์
ไหว
ฝากหน่อย ฝากหน่อยสองหนุ่มสุดท้ายแล้วแลบโยก
ก็เดี๋ยวเราไปเจอไปพูดคุยกันได้ใน Twitter นะครับผมวันนี้ แฮชแท็ก ydestiny อี พี ห้า นะครับรวมถึงตอนสี่ทุ่มอย่าลืมเปิดแอปพลิเคชัน เอ เอส Play นะครับแล้วก็ดู ydestiny ตอนห้าคู่พี่ทีมกับน้องมันด้วยกันนะครับ
คือเขาพูดไปหมดแล้วอะ
เธอฝาก inter fan สิ
โอ้โหแล้ว
เออโชว์ความเป็นเด็ก
กลางกลางกลางเมื่อกี้เรียกเธอคือเรียกฉันหรือว่าเรียกที่รัก
เรียกคุณชีวิน
อ๋อโอเคแล้วไปอ่าไหนแล้ว
เธอเธอไงเธอเธอ
ครับผมก็ฝากแอ
for international fan
ด้วยนะครับผม
พูดภาษาปากีสสิ
พูดพูดไม่เก่งพูดไม่ได้
พูดไม่เก่งแต่รักหมดใจนะเอาดีๆคือวันนี้ไม่ได้
พูดไม่ค่อยเก่ง
วันนี้คือแบบไม่ได้เล่นมุกเลยนี่แบบไม่ได้เตรียมมุกมาก็คือไม่ได้เล่นเลยก็คืองงมากกังพงกว่าจะเข้าได้
เพราะว่าอะไร
กว่าจะแบบ ฉันท้ออยู่นะฉันเหนื่อยอยู่นะแล้วเป็นอะไรติดเกมฝากบอกนะคะเอาสารนี้ไปบอกทะเลนะคะเธอติดเกมคนเดียวพอ
เลโย
อย่าเอาคนอื่นไปติดเกมด้วย
ไม่วันนี้
แต่แต่เขาดีใจมากนะวันนั้นที่ได้ห้าร้อยเหรียญจากแม่ห้าร้อยดาว
นะคะ จริงแล้วฉันให้ห้าร้อยดาวไปฉันทำอะไรไม่ได้เลยฉันอดพูดฉันอดโวยวายฉันอดทำอะไรก็ตามแต่
ไม่วันวันนี้คุณยุ่นเพิ่งเพิ่งบอกในกลุ่มว่าสามทุ่มมีเกมอัปเดตใหม่
รู้เลยพี่ยุ่นพี่ยุ่นพี่เล
เธอกังฝากบอกเขาทีนะฝากเพราะฉันว่าแล้วทำไมเขาถึงไม่ตอบในกลุ่มโอเคเลเลโยหายไป คุณยุ่นหายไป คุณเพิร์ทหายไปหรือเปล่า
คุณเพิร์ดคุณเพิร์ด
ด้วย
ไม่
อ่าโอเคงานก็สำหรับวันนี้นะคะก็ฝากนะคะน้องมันน้องมันพี่ทีมด้วยนะคะน้องกังน้องกรด้วยนะคะวันนี้ก็ทั้งสองคนแล้วก็แก๊ง ydestiny ก็จะไปรวมกันอยู่ที่ Twitter นะคะไปปั่นกันไปแชร์กันแชร์
ใช่แล้ว
ไปคุยกัน
ให้โลกเขาเห็นว่าแบบ มันเป็นยังไง
มันจะแมส
อย่างนี้เลย มันแมสแล้วค่ะมันแบบคนรอดูตอนนี้คุณใน TikTok คนดูเราแบบ
หมื่นล้าน
แชร์กันไปเยอะแยะมากใน Twitter หรืออะไรก็ตามใน
ใช่
YouTube คุณพี่ อี พีที่แล้วแฟน
ยังไงสิ
inter fan ดูสดคือหมื่นสามคนคือเยอะมาก
ใช่
วันนี้คือกี่คน
ยังนั้นวันนี้ต้องเยอะขึ้นไปอีก
ห้าคน
ห้าคนที่ไม่ดู
ห้าคนที่ด
ที่เหลือดูหมดู
งงมาก
น้อยใจแล้วนะไม่ดูแล้วนะวันนี้นอนปิดไฟนอน
เอออ่ะเอางี้ค่ะอ๋อเขาถามว่าวันนี้มีพี่แม็กออกหรือเปล่าวันนี้มีวันนี้มีแขกรับเชิญก็คือพี่มาร์คพี่ทอยมา
ใช่ครับพี่มา
มีน้องเหนือ
น้องเหนือ
มีพี่พุธ
น้องพีพี่พุธ
มีแก่ง
มีแกงมีเติร์ด
มีเติร์ด
เอาจริงๆวันจันทร์คือรวมแบบนักแสดงไว้เยอะมาก
ใช
ใช่เพราะเป็นแบบ
่
ศูนย์รวมนะรวมดาว
รวมดาวเนาะโอเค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 นี่พี่นัทฝากบอกว่า TikTok คนเชียร์เยอะนะใช่ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่นัทด้วยนะคะพี่กางทักทายพี่นัทเร็ว
สวัสดีครับพี่นัทเป็นพี่ปะ
รู้จักพี่นัท
เป็นพี่เราปะ
เขาน่าจะเป็นน้องเธอจ้ะ
เพราะว่าเราแก่
อ้าว
ใช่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 
เราเรียกพี่ไปตลอดเลย
โอเคนะงานอย่างนี้ค่ะทุกคนเราต้องลากันไปแล้วเราไปเจอกันใน
สวัสดีครับ
Twitter สำหรับวันนี้เราต้องสวัสดีไปก่อนนะคะหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดี